ทุกท่านครับที่กรุณานะครับ วันนี้ทราบว่ามีการแถลงข่าวใหญ่หลายที่หลายข่าวนะครับ แต่วันนี้ของสภาทนายความนั้นจริงๆ ผมมี 3 ข่าวที่จะแถลงให้ทราบ เรื่องแรกนะเป็นเรื่องที่ หญิงนะสุภาพสตรีคนหนึ่งครับนะถูก ล่วงละเมิดทางเพศ แล้วก็ถูกทำร้ายร่างกายโดยนักแต่งเพลงนะนักดนตรีนะชื่อดังนะครับ แต่ท่านไม่ประสงค์ที่จะมา แถลงข่าวในวันนี้ แต่ท่านประสงค์ในการที่จะมาขอให้สภาทนายความให้การช่วยเหลือ จึง เว้นเรื่องนะสุภาพสตรีถูกล่วงละเมิดทางเพศ โดย นักแต่งเพลงนักดนตรีนะชื่อดัง ก็จะเหลืออยู่ 2 เรื่องครับ เรื่องแรกนั่นก็คือเรื่องนะคุณตานะวัย 89 ปีนะถูกเพื่อนบ้านนะทำร้ายร่างกาย นะครับ แล้วก็จนเป็นเหตุให้นะเลือดออกในสมอง และตอนนี้นะยังต้องรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล วันนี้นะฮะทาง ญาตินะของคุณตานะที่ ได้รับนะการ ทำร้ายเนี่ยนะมานะร้องขอความช่วยเหลือจากสภาทนายความในการที่จะให้สภาทนายความเข้าไปสอบข้อเท็จจริง แล้วก็ไปติดตามคดีซิว่า เหตุเกิดมาประมาณ 1 เดือนกับ 1 วันแล้วเนี่ย คดียังไม่คืบหน้าไปถึงไหนอย่างไรนะครับ ก็วันนี้ทางญาตินะผู้เสียหายก็มาอยู่กับเราแล้ว อีกเรื่องหนึ่งก็เป็นเรื่องสำคัญ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญระดับประเทศเลยทีเดียว นั่นก็คือกรณีที่พลุระเบิดนะที่โรงเก็บพลุแห่งหนึ่งที่ตำบลมูโนะนะอำเภอสุไหงโกลก จังหวัดนราธิวาส ซึ่งก่อนหน้านี้นะสภาทนายความของเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งศูนย์นิติธรรมสมานฉันท์ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ได้ลงพื้นที่นะเพื่อไปพบปะพี่น้องประชาชน 2 ครั้งแล้ว แต่ว่า 2 ครั้งที่ผ่านมานั้น เนื่องจากประชาชนนะที่อยู่ในละแวกนั้น หรือที่อยู่ในที่เกิดเหตุนะยังอยู่ในภาวะที่เศร้าโศกเสียใจจากการสูญเสียนะญาติหรือว่าคนในครอบครัวที่เสียชีวิตจำนวนมาก แล้วก็บาดเจ็บจำนวนไม่น้อย และอีกส่วนหนึ่งยังขวัญผวายังตกใจกับกรณีที่บ้านช่อง นะทรัพย์สินของ ประชาชนในละแวกนั้นนะได้รับผลกระทบได้รับความเสียหายบางหลังนะถึงพินาศนะย่อยยับไปเลย บางหลังก็เสียหาย มากพอสมควรบางหลังก็เสียหายเล็กน้อย และนะทางสภาทนายความโดยเฉพาะศูนย์นิติธรรมภาคใต้นะวันนี้นะ ทนายความของศูนย์นิติธรรมสมานฉันท์สามจังหวัดภาคใต้นะก็มาร่วมในการที่จะรับฟังเรื่องนี้กับเรา แล้วก็ก่อนหน้านี้นะทางสภาทนายความก็ได้รับหนังสือนะขอความช่วยเหลือทางด้านคดีนะเมื่อวันที่ 1 กันยายน 2566 โดยท่านนายกนะสมาคมองค์การบริหารส่วนตำบลแห่งประเทศไทย